การไลฟ์สดเหมือนกันค่ะกับคุณเมพิชญ์นาฏกลายเป็นประเด็นใหญ่โต
เออกับคุณเมย์พิชญ์นาฏกับเพลงกับเพลงมาช่าแอมขึ้นมาเลยกลับมาหาเพื่อน
ไม่ใช่
อืม
คือจริงๆวันนั้น
ช็อกไหมตรงที่เพื่อนอยู่ๆก็จอยมา
ก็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 คือจริงๆวันนั้นน่ะมีคนมาคอมเมนต์ก่อน
เออ
เมย์ก็เลยอ่านคอมเมนต์แล้วก็แล้วก็ก็เมย์ก็ตามประสาเมย์อะค่ะชอบแซวชอบเล่นเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรค่ะ
แล้วก็บอกว่าเชียร์ให้เมย์เป็นกาวใจ
คือจริงๆเมย์เมย์อ่ะเขา น่ารักมากๆมีความเป็นกาวใจให้ตลอดในระยะหลายๆปีที่ผ่านมานะคะก็ ก็ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เป้ยว่า คือเราอยู่ในจุดที่ ทั้งเป้ยกับพี่หนิงคือเราสองคนสบายใจกันอยู่จุดจุดนี้อยู่แล้วอะค่ะเป้ยเชื่อว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้แล้วก็อย่างที่เป้ยบอกอะค่ะแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็คือความรู้สึกของเป้ยอะเป้ยยังจดจำเรื่องราวดีๆระหว่างเป้ยกับพี่หนิงตลอดเวลาฉะนั้น ฉะนั้นการที่คนเรารักกันก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็ได้เรามีความรักและหวังดีแล้วก็อยู่ในจุดจุดนี้ก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ยแค่เราส่งความปรารถนาดีไปให้เป้ยว่าเท่านี้มันก็โอเคแล้วแล้วเป้ยก็คิดว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อืม
คนสุดท้ายยังไง
ว่ารู้สึกไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่ผ่านมาหลายคนรู้สึกว่าอยากให้เรามาเจอกันเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเจอกัน
ทุกคนยังมีความหวังดีให้เรา
ถ้าเจอกันก็ต้องทักทายกันอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นเรื่องปกติของคนเคยรักกันนะมันมันมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องไม่ทักอะค่ะถ้าถ้ามีโอกาสได้เจอมันก็ต้องทักอยู่แล้วเพียงแต่ว่าณจุดนี้อะทั้งเป้ยแล้วก็พี่หนิงอะเป้ยว่าทั้งสองคนเราสบายใจที่จะอยู่จุดจุดนี้กันแล้วอะค่ะ
อืม
อืมก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กันอืม
รู้สึกไงที่หลายคนเชียร์ให้กับกลับมาเป็นแบบว่าแก๊งนางร้ายเหมือนเดิม
บางทีก็อย่างที่บอกบางที คนรักกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเนาะ
แต่มันคงมีเวลาที่แบบวนมา
เราอยู่ มันมันถามว่ามันจะมีเวลาที่วนมาเจอกันบ้างไหมมันต้องมีโอกาสนั้นอยู่แล้วค่ะมันมันมันคงไม่มีทางจะไม่เจอหรอกค่ะ อืมเนาะ
ก็เรียกว่ายังตัดตัดไม่ขาดขนาดนั้น
มันคือความทรงจำที่มันดีๆอ่ะมันคือ ก็ยังจดจำเรื่องราวทุกๆอย่างได้อย่างอย่างที่พี่ๆเคยสัมภาษณ์ไป เมื่อตอนสี่ปีที่แล้วเป้ยก็ยังยืนยันความรู้สึกเดิมเวลาที่เป้ยเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านพี่หนิงอ่ะ เวลาเป้ยได้ยินเสียงพี่หนิงเป้ยก็จะยิ้มแล้วก็หัวเราะเอ็นดู มันคือมันเป็นความรู้สึกดีๆอ่ะเออซึ่ง ซึ่งณตอนนี้มันมันโอเคแล้ว
อืม
ซึ่งเป้ยก็คิดว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกันค่ะฉะนั้นไม่มีอะไรนะคะ
อยากบอกอะไรก็ที่หลายคนเชียร์อยากบอกอะไรกับแฟนๆหลายๆคนที่เชียร์
ที่เชียร์มาหลายปี
ก็ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะคือเป้ยเป้ยสำหรับเป้ยเป้ยก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้พี่หนิงเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะเรื่องพี่เป้ยเรื่องพี่เป้ยเออที่แบบว่าพี่เมย์อยากจะเป็นกาวใจให้
อ่าฮะ เออคือจริงๆเมย์อ่ะเขาก็จะเป็นอย่างนี้กับทุกๆคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่เป้ยตอบไปเลยแหละ
เออ
ทุกอย่างเหมือนอย่างที่เป้ยตอบเลยเพราะหนิงเชื่อว่าแบบเพื่อนกันก็คงคิดอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาง่ายๆวันที่ เห็นคลิปเห็นคลิปนั้นก่อน
ค่ะ
ช็อตช็อตแรกเลย
อ๋อ จริงๆไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่ที่ที่เห็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อก็จะมีพวกพี่ๆนักข่าวนี่แหละส่งมาจริงๆส่งมาถามกันนอกรอบหมดแล้วหนิงก็แบบก็จริงๆก็ตอบแล้วแต่ยังไม่มีใครเอาไปเขียนอะไรเนอะก็บอกว่าเดี๋ยวรอเจอหนิงวันงานหนิงก็บอกว่าเออก็ดีอ่ะเพื่อนกันยังไงมันก็คือเพื่อนกันอยู่วันยังค่ำ
อ่า เออ เออ เออ
จะได้เจอจะไม่ได้เจอมันก็จะมีความห่วงใยกันตลอดอยู่แล้วซึ่งจริงๆเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมายิ่งโดยเฉพาะตอนที่เขามีเรื่องอ่ะหนิงเองหนิงจะฝากความห่วงใยไปผ่านเมย์ไปให้ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ เออ
จริง ๆ ตัวเรามันมันเขาเรียกว่าพอมันผ่านระยะเวลามาเนาะพี่หนิงมันเบาใจขึ้นไหม
คือจริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะสำหรับตัวหนิงเองตั้งแต่ day one จนวันเนี้ยหนิงยังไม่รู้สึกเลยว่า มันเป็นปัญหาหรือว่าอะไรก็อย่างที่บอกอ่ะเพื่อนก็คือเพื่อนอยู่วันยังค่ำแหละพี่คือ
เออ
คือยังไงเพื่อนก็คือเพื่อนเพื่อนก็เหมือนคนในครอบครัวค่ะ
เออจริงๆก็คือเรื่องมันผ่านมาแล้วอดีตเราไม่ได้ยึดติดอะไรอยู่แล้วเนาะ
แล้วแล้วจริงๆอ่ะตัวเราเองนะทุกวันเนี้ยมันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะเราก็แบบหนิงหนิงเดินไปข้างหน้าแบบนานมากแล้วค่ะอืม
ค่ะ เออแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ปากันแหมใช่ไหมแม่
แล้ว
จริงๆอ่ะหนิงมีเจอกันครั้งหนึ่งที่คอนเสิร์ตคิมซูยอนแต่ว่าวัน
อ๋อ
อ๋อ
นั้นน่ะหนิงก็พยายามจะทักแล้วแต่ว่ามันเหมือนอาจจะแบบด้วยความ
เออ
รีบรีบรีบ
คนเยอะ
มวลชนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือก็คือคลาดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ
ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกแหละว่า
แต่ความห่วงใยก็ถึง
มันก็คือเหมือนเดิมแหละค่ะก็คือแบบฝากเมย์ไปตลอดเรื่องความห่วงใยเนี่ยค่ะอือฮะ
จะได้มี moment ไหมคะแม่
โอ้อันอันนั้นเราก็มันก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเนอะเพราะว่าบางทีจะมาถามว่าใจอะไรยังไงหนิว่าคือความเป็นเพื่อนอ่ะมันไม่ต้องกะเกณฑ์เพราะจริงๆในใจอ่ะเราเป็นห่วงเขาตั้งแต่
เออ เออ
เมื่อก่อนเป็นยังไง
อืม
วันเนี้ยเราอ่ะก็ยังคงเป็นแบบนั้นเสมอ
เออ
เรียกว่าคือตัวเราก็อยู่ที่เดิมแหละ
ใช่จริงๆเออใช้คำนี้ก็ได้ว่าตัวหนิงก็อยู่ตรงเนี้ยที่เดิมตลอดคือสามารถที่จะเดินผ่านบ้านหนิงหรืออะไรคือกดกิ่งหรือจะเดินเข้ามาเหมือนเดิมเลยก็ได้อันนี้หนิงไม่ติดอะไรเลยเพราะปกติเวลาเดินผ่านบ้านหนิงเขาก็เดินเข้ามาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ เออ เออ
สามารถได้อย่างตัวหนิงเองหนิงหนิงออกไปเล่นวิ่งเล่นหน้าบ้านหนิงเจอน้องปาลินหนิงก็ยังไปอุ้มไปเล่นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดซึ่งพี่เลี้ยงเขาเองก็อาจจะไปก็ก็ก็เจอก็บอกว่าฝากบอกด้วยนะว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
จาก
ก็ก็ตลอดอยู่แล้วค่ะ
จากเรื่องนี้เหมือนทำให้แบบมวลบรรยากาศที่แบบเพื่อนๆคอยลุ้นมันมันดูเบามันดูแบบวาง
คือจริงๆไอ้บรรยากาศที่บอกว่าคอยลุ้นน่ะหนิงว่ามันมันเป็นการพูดคุยแล้วแซวเล่นกันมากกว่าแต่
วางใจขึ้นว่าเออ เออ
ค่ะ
บรรยากาศจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ
เออแม่สื่อเมย์เริ่มปฏิบัติการอะไรบ้างหรือยังคะ
แม่สื่อไหม
ยังตอนนี้เรามาลุ้นให้แม่สื่อเมย์เนี่ยตั้งครรภ์เร็วๆ
เออ
อ้าว
ดีกว่าไหมคะ
<laughs> รอหลานเหรอ
เรามาลุ้นแม่สื่อให้ตั้งครรภ์เร็วๆดีกว่าค่ะ
เออ จะได้ตามเพื่อนๆมานะแม่เนาะ
ใช่จะได้ตามกันมาช่วยกันเลี้ยงหลานดีกว่าค่ะ
เออ